my ID I got my ID is back my ID is fucking back woo นี่คือแบบนึกนึกนึกว่าจะต้องแบบใช้ใช้ใช้เวลาแบบใช้ใช้เวลาทำการเยอะคิด คิดคิดว่าอีหอยไม่ใช่เวลาทำการเยอะเออต้องขอบคุณช่องนี้เลยนะอ่าช่องช่องนี้เขามีชื่อว่าเดี๋ยวนะต้องต้องต้องดูก่อนลืมลืมชื่อแล้วในในระหว่างที่เรารอรอมันแบบบริไฟไฟสตินของมันเราก็จะมาดูก่อนเนี๋ยนะดีเกนชินนี่ต้องช่องเลยเกียนเกียกุมิเออช่องช่องช่องนี้ดีมากเลยในการที่แบบว่าในการที่แบบเราจับ ตามแบบสเต็ปไปสเต็ปเลยนะในการในการกูกค้คืนไอเดีนชินอ่ะคือแบบโอ้ต้องขอบ,บคุณช่องนี้มากเลยที่ทำให้เราแบบได้กรอกข้อมูลแล้วแบบแบบเราได้เราได้ไอดีด ID คืนมาไวมประสบการณ์เลยเนะี่ยกูกูไม่เคยแบบเล่นเกมเฮอะไรก็ตามกูไม่เคยโดนแฮกไอดีมาก่อน,นเนี่ยมีมีเกนชินเนี่ยเกมแรกเนี่ยที่กูโดนแฮกอืมแล้วเราก็ว่าไงดี ป็นประสบการณ์เราจะบอกว่าแบบถ้าเวลาเราจะส่งอ่าจะส่งจะส่งว่าแบบแอคเขาเราโดนแฮกอะไรเงี้ยเราอย่าไปบอกเราอย่าไปบอกแบบบอกมันนะว่าแบบแอบว่าแอคเ n าก็แฮกอะ่ะเออเราต้องแบบว่าเราแบบต้องต้องพิมพ์ว่าแอคเ u ารีคอเวอรี่เออแบบทำทำตามแบบช่อง,ช,องช่องเกกูมีเลยเออแล้วเราจะได้ไอดีมาไวแต่แบบตอนแรกอ่ะ ตอนตอนแรกพิมพ์ไปว่า account got h a c k ไงเออแล้วก็ใส่ข้อมูลตามเพียงเกี่ยวกับมีไปเป้ไงแต่มันไม่ให้แล้วมันก็ตอบกลับมาด้วยบอทแล้วก็ส่งไปทีเป็นเป็นชื่อหัวข้อว่า account recovery แล้วก็เลยได้กลับคืนมาอืมเพราะงั้นนะใคร,ใคร,ใ,คร,ใ,ครใครที่แบบใครใครที่โดนแฮกอยูเ่เวลาเว,เวลาส่งส่งอีเมลไปให้อีออยเนี่ยส่งส่งไปว่า account recovery นะเอออย่าอย่าส่งไป account got h a c k แต่แต่ถ้าเกิแบบเจอเจอวอดตรวจสอบอีกก็ส่งแบบ account recovery เหมือนเดิมอืมไม่ส่งแบบเนี้ยอย่าส่งว่า account got h a c k เพราะมันเพราะมันจะไม่ตรวจสอบเจ็เป็นเพลงที่กูไม่ได้ฟังมานานแบบเกือบปีแล้วอะ่ะ <c oughs> เอออีเกมนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเกนชินอะ ไอสาเหตุที่ที่ที่กลับมาเล่นเกนชิงนแผงนี้ไม่ใช่อะไรนะเฮียเพราะว่าอิสคารมูดได้เป็นตัวเล่นแล้วแบบว่ากิจการมากกูกูจะทำให้ฝันเป็นจริงกูจะทำให้เรือสคาราโมนากูเป็นจริงโอ้ประตูนั้นฉันไม่ได้มาถึงประตูนั้นมานานโอ้แสบตากูไม่ได้กูไม่ได้เข้าเกมนี้มาแบบเกือบปีหนึ่งแล้วอะเออแต่เรามาดูกันก่อนว่าแบบว่า อ้นี้เราโดนแฮ็กไปเนี่ยแม่งแบบมีแบบเราได้แบบรับความเสียหายอะไรบ้างนี่น่ๆกูไปดูไอ้หน้านั้น่ะไอไอไอหน้าแบบแบบในคุยแล็บใช่ไหมเราจะแบบหน้าหน้าข้อมูลของเราอะ่ะเออแล้วกูไปเห็นนะ่ะมันอัพทนลุสามดาวเวอร์แปดสิบให้กับอีชายส้นส้สนตีนอะไรก็ไม่รู้กู <laughs> <c oughs> แค่ไม่ได้เข้าเกมนี้มาเกือบปีเองกูโดนแฮกเฉย โหลดนานมากเลยเนี่ยโหลดทรัพยากรที่อะไรเดี๋ยวกูต้องไปตั้งค่าค่ากราฟิกใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเล่นครั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเกนชินเดี๋ยวเอาเป็นงั้นแล้วกันแบบว่าเรามาดูความเปลี่ยนแปลงแบบเราไม่ได้เล่นเกมที่นี่มาเกือบปีหนึ่งมาดูว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเอ่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในเกมนี้แต่นี้เดี๋ยวแบบจะมาดูแค่แบบอ่าแบบว่าเราโดนแฮ็กไปเนี่ยมันมีแบบความเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง โหลดหนาเนี่ยโอเคโอ้ว h a t ต h e f ฟั k แป๊หนึ่งแอาหนึ่งแอาหนึ่งแอาหนึ่งต็อปเลยกูเปลีย่ลยนภาษาก่อน <laughs> อ่านา่งดะโอออ o a ด d โอมึงมึงอยากค้างสิเออแล้วก็ โยซาวไม่ใช่นี่นี่นี่รังเกจ์รังเกจ์เป็นภาษาอังกฤษอ๋อไม่เพราะว่ากลัวนั้นมาใหม่โอเคเกมรังเกจภาษาไทยโอเคเสี่งภาคสายปุ่นครับคุณยังไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดดี8กิกะไบต์เลยเอ้ แต่เกือบปกีกูกูก็จำไม่ได้แล้วนะว่าเป็นแบบว่ากูกูแบบว่าว่ากูอย,อยู่อยู่ส่วนไหนของแต่แต่ลองไปดูไอ้หน้าไอ้หน้าข้อมูลในคูยูแหละปอะเห็นเห็นว่าไอ้แฮกเกอร์ที่แฮกแฮกเราไปมันมันยังไม่ไปสำรวจซูเมรู้เลยเว้ยเออนี่โหลดทรัพยากรเยอะมากเลยเนี่ยโหลดไฟล์ไปใส่ฝุ่น <c oughs> โอ้แต่เสียงพิงแบบว่า oh my god ก็ต้องต้องยอมรับว,ว่าเพลงเกนชินมันมันดีจริงแต่คำถามว่าสิ่งที่อะไรไม่ดีเกี่ยวกับเกนชินคอมมูนิตี้การตลาดแค่นั่นแหละอ๋อแล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องซูเมรล้ยไม่ใช่เนื้อเรื่องซูเปอรเนื้อเรื่องอินาซึมะเนื้อเรื่องอินาซึมะห่วยแตกมากคือแบบว่าเปิดมาอย่างหงจบลงอย่างอย่างขี้ แต่เห็นเขาบอากหลังๆปรับบทได้ดีนะแต่กูไม่รู้อ่ะไอ้เฮียคือแบบว่าเนื้อเรื่องหลักแบบว่าจบจบจบได้แบบจบได้ขี้กากูก็กูก็ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วอ่ะเออโอ้เร็วสิขาเออเร็วกูอยากรู้ว่าว่าไอดีกูเป็นงไงบ้างเร็วๆกูๆอยากรู้ไอดีกูเป็นยังไบง<ๆ>บ้างเร็วดีฟังเพลงจนมันจนกูจะง่วงแล้วนะ please oh. อ๋อเบงค์คีนิดนึงควยกูยังยืนยันความสมบูรณ์ของทรัพยากรอีกใครมันขอกูว่ามาึงใจเย็นๆไม่แย่ใครใครมันขอกูเข้าโลกว่ามึงใ,ใจเย็นนะกูดาวน์โหลดทรัพยากร <laughs> เย้ yeah. นั่นหนึ่งนะก่อนอื่นเลยกูมาคุณภาพกราฟิกก่อนเออตอนตอนนี้กูเต็มจอได้แค่นี้แหละ <c oughs> เออันนี้อะไรอะ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่แบบนี้ด้วยหรอปรับความสว่างของฉากอู้อ้เอาประมาณเอากลางๆแล้วกัน ดีเซ็นเป็นค่าเริ่มต้นเออกลางๆกลางดีแล้วกลางๆดีแล้วค่ะ FPS 30โอเคความละเอียดเรนเดอร์ render, ตามทุกอย่างเลยเนี่ย no รณภาพกราฟิกกลางเดี๋ยวเดี๋ยวกูจานนั่นเองอุย้ยมีแบบเป็น45่สิห้ด้วยอ45ี่สหานปรับเองล้านความละเอียดในการเรนเดอร์หนึ่งพอคุณภาพเงาคุณภาพเงาต่ำช่วนเอฟเฟกต์กลาง แล้วพับอฟเฟกกลางอิสฉากกลางนี่ตีเมเอไปเลยครับโมชั่นเบอร์ปิดไปกูกูเบอร์เอฟเฟก์ effect เปิดการกระจายแสงวัตถุเปิดความชัดของพื้นผิวเอาเป็นวัตถุระยะไกลเหรอ สีแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วค่อยมาปรับอีกทีโอเคระดับเสียงเสียงดนตรีอา่าเสียงสนทนาดังสุดแน่นอนเอฟเฟกต์ก็แปดนี่สักเจ็ดแล้วกันช่วงเสียงไดนามิกมิเอาทั้งหมดเลยเสียงสตอดิโอขอบคุณครับโอเคคิดว่าคิดว่าทุกอย่างดีแล้วมัง้งลองก่อน ไอ้ย้ยคนรัเสเซียจริงด้วยคนรัเสเซียมันมาแฮกไอดีกูคนรัเสเซียจริงจริงด้วยไอ้พระเจ้ามันแปลว่าอะไรวะไว้ย่ะน้ำหนึ่งนะแปลว่าอะไรวะกูหาเลยอูหาเลยน้ำหนึ่งไม่ได้ดิกูวันนี้เลยน้ำหนึ่งกปได้เปาว,วะน้ำหนึ่งก็ไม่ได้ะ่ะอา่าน่ะถ่ายไปเลยี่ยมันมันมันพูดว่าอะไร ไม่เข้าใจคนละเซียนเป็นอะไรทําไมต้องมาแห้ไอดีคนอื่นอ่ะไอ้แย่ก yeah. <laughs> ูไม่คุไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจว่ามันเป็นเชี่ยอะไรนายหญิงอ,อะไรคือนายหญิง I don't understand uh อูประกาศสักดาก่อนกูกูได้ไอดี ID. คืนคืนละโวยกูได้ไอดีคืนละโวยอ้าวแม่เซ <ś c oughs> มีเขากูไ <ś> ม <c oughs> ่กูโวยไม่ได้เหรออ๋อมันมีเขามากูไงเออหนึ่งนะได้เดวเดี๋ยวได้ไอดีดด<น>ชินชินคืน แล้วโวยเออได้ดีกินชิ้นเันแล้วอ่าแล้วก็อะไรเปลี่ยนรูปเลยกูไม่เอาไอ้ชายอะ่ะเออนี่เออแกไขชื่อกูด้วยลินควยอะไรมึงมึงอวยลินเหรอกูก็อวยลินเหมือนกันอ่า รูมีนเออเอ,อ่านะเปลี่ยนตัวละครโดยด่วนอย่างนี้เลยนะกูอ่าน่นึนนงเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดออเอาอ,ออกเอาอเอ,อเอาเอ,อ,เอ,อ,อเว,เวเอา <laughs> เอาเอาเอาเ่าเดาเอาเยาเอาออาาเอเ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมกูไม่ได้อวยเนีย่ยนะกูลืมชื่อแล้วชื่ออะไรนะ <laughs> อ่าโอเคกั้นอยู่อ่กากั้นอยู่กูไม่ได้อวยกั้นอยู่กูเลยไม่เคยคิดจะเปิดเลยแล้วมาได้ไงเ <laughs> ออเป็นเรื่องนี่นาตลบขบขันจริงๆเลย อ่าเรียบร้อยน่ารันคะว้าวจะกินตัวละครว้าวจะกินดีลูกว้าวไม่ค่อยป <c oughs> แปลกแลกได้ไหมอู้แลกไม่ได้เหออยากแลกลิซา่าแลกไม่ได้แล้วมันก็ใช้ใช้ไปโมเจมกูหมดแหละ นี่กองจดหมายล้ำค่ามันแฮกมันกลายเป็นภาษารัสเซียหมดเลยว t ตัวักอ่าเฮียมาอ่านี้มันงั้นแสดงว่ามันแฮกของกูมาตั้งแต่วันที่อ่าวันที่สิบสามสิบสามกรกฎาคมเออมันแฮกไปตอนสิบสามกรกฎาเออให้ผู้ชมนั่นแหละมัง้งน่าจะช่วงเดือนกรกฎาค อะไรครับเนี่ยอะไรเวอร์ชันอะไรอีกอ๋อไม่ก็ไม่แคร์เฮ้ยเก็กหล่อหนึ่งทีอ๋อเดี๋ยวขอดูดิโอจะเอาโอดทั้ทงมาดีจ้ะโอเคหน้านี้คำขอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรด้วยอ่ะคู่มืออ้อลูมิโซคิ้วจ์อ๋อไม่ได้เห็นหนะ้าลูกสาวมานานมากโอเคอ๋อ okay. oh, ไม่ได้ยินเสียงอิชชัยมานานมากเลยอิชชัยจำตงังนะแล้วกูกดที่จะแบบจะใช้เมาส์กดตรงไหนกูนลืมละแบอบป่ะวะ เออล,ล,ลืมไปหมดทุกอย่างละลืมไปหมดสิน้นทุกอย่างอ่ากระเป๋าไหนรู้ซิมีเรามีแบบอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมันได้อะไรมามันคืออะไรการทำจัก,กรดาไม่รู้เหมือนกันไม่แคร์ด้วยที่กูแคร์คือธนูอะไรอ่ะธนูสามดาวมันคือธนูอะไรอ่ะไม่เราไม่เคยเห็นมาก่อนกูนึกว่าเป็นธนูดาธนูอะไรอ่ะ นี่มันคือทุนธรมธรมดาใช่ไหมสามดาวมึงขัดขัดห้าเพิ่มแปดสิบทำทำไมแล้ไม่ใช่ใช่เพิ่งทำ,ำ,ำทำไมเพิงทำทำไมเดี๋ยวนึงนะเปลี่ยนทีมเดี๋ยวนึงนะมันลืมเราลืมแล้ว,ลลวกดกดอะไรบ้างกด F 3 F 3ามโมดีนาะฮิดาไม่แค่เอ่อ F 4 F 4 Battle Pass าร์ทเออย้อนความจำก่อน แล้วก็นึ่งนะนี่อันนี้หน้าตัวละครอา่ากูไม่เข้าใจใส่ทำไมเพื่ออะไรไอ้ค <g ülme> นที่แฮกไอดีกูไปเนี่ยเพื่ออะไร <g ülme> ว่าแฟชั่ทำทำไมวาย ไหวโดนิดน,นึงนะแล้วก็ได้ตัวละครมาเพิ่มแต่แต่ฉันไม่แคร์ทั้งนั้นเลยขอรับแล้วก็ตั้งตั้งทีมต้องไหนวะอ่าโอเคแล้วกูลืมไปแล้วว่าอ,อันนึงเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวอ๋อนี่น่ากิจกรรมอ่ะแล้วเราก็จะได้โดลี่โดลีด่มาฟรีชื่อเธอชื่อนั้นใช่ไหม ตรวสอบนักจนภัยตรดสอบพันสวรรค์แล้วก็ไ yeah <laughs> อยามุตาเราจะได้ไปตบไอมุดแล้วกูวอยากตบมันมานานแล้วจริงจริง,รงแล้วไงต่อน้ำหนึ่งน้แล้วมันกดลืมลืมไปแล้วว่ามันว่ามันกดกดปุบนะอะไรแบบัน,นั้นวะลืมหมดแล้วเจ๊เน่น <laughs> เดี๋ยวไปนี่ตั้งค่าทีมก่อน <laughs> l ิ t ตเติ้ลเกอร์ลี่มันเปลี่ยนของกูว่าไม่ได้แต่แต่มันแต่แต่มันไม่เปลี่ยนแต่มันไม่เปลี่ยนชื่อวายอุนช <laughs> <My own> ่กฮีกฮ่าไม่รู้จะสแตนอะีรจริงแย่รอดแล้วเราก็จะทีมหนึ่งติ๊ต l ต้ลเกลี่ของกูมาต้องมี Umin, Mona, ลูมินโมนาลิซ่าที่ว่าอะไอที่ได้รู้อนไเสียงเสียงลูมินเออนี่แล้วกูขอบอกเลยนะอ่าชุดใหม่โมนาเออโม,โมเดลใหม่โมนาคือแบบว่ากูกูมไม่เข้าใจเอาหอยมึงมึงต้องทำยังไงถึงแบบ ปรับโมเดลตัวละครให้มันเซ็กซี่ขึ้นทำให้คุณเธอมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และ that's so t i h o why มึงทำได้ยังไงคือมึงกะจะแบบปรับโมเดลให้ให้ให้มันแบบให,ให้มันแบบตามตามกฎหมายของของ,ของจีนเออให้มันให้มันแบบให้มันดูเซ็กซี่น้อยลงแต่มึงทำยังไงให้มันดูเซ็กซี่มากขึ้นมันแบบว่า oh my god ถุงน้องกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น กางเกงขาสัน้นแบบตุดเน้นๆ This is so fantastic โจ <laughs> <laughs> อ่ะอะฉันชอบฉันชอบชุดใหม่หมอน,หน้านี่แล้วก็นี่ชุดเก่าเนี่ยมันมันดูแบบถ้าอันนี้มันจะดูเหมือนแบบว่าอะไรว่สูซแบบสวิมมิ่งสูตรอะคือมันเหมือนแบบแค่แบบชุดว่ายน้ำอะแต่พอมาอันนี้ใช่ไหมมันมันแบบมีมีมีเผยอะ่ะส่วนของร่างกายมันก็เลยแบบดู เซ็กซี่เื็นิสสิทธิ์ใช่เลยถูกต้องอนั่นแหละเดี๋ยวรอคนสุดท้ายคนสุดท้ายคือเยลันนะแต่ก่อนอื่นอ่ะกูต้องให้ได้สกาดลางมุดก่อนนี่ก็อะไรก็ได้นี่ก็เป็นเดินโลกจัดทีมอะไรของมือวะเนี่ยเอาของกูม่วยไปหมดเลยอยู่โน w ตรงนีเดินโลกใช่ไหมถ้าเดินโลกก็มีลูมินอยู่แล้วแล้วก็จงหลีไปแล้วก็เอาเอาคาซูฮาไปดสิออเล่นออลืนปืดเลื่นปืดเลื่นปืดลืปืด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 น มีความสุขฉันมีความสุขแหละอันนี้ฉันมีความสุขมากๆเลยแต่ถ้ากดากดกดบีก็กระเป๋าใช่ไหมเออแลนน้ของกูไปไปใส่อะไรหมดแล้วมากนะ่ะละเอียดดินึ่งเราต้องเอานั้นแบบกูไม่เข้าใจมึงเอาแบบเอาสามดาวทำาจใหม่ ของเกลือเยอะเนี่ยเราอะอขอซุ้มหน้าหนูใกล้ๆหน่อยลูกโอ้แม่มีความสุขแม่มีความสุขที่แม่ได้ไอดีของแม่กับคืนมาแล้วก็ไปไหนดีอ่ะกูไม่อยากอยู่อินาสมาแล้วอะกดเอ็มแมพเออกูยังจำได้อยู่โอ้ แล้วคนที่แฮ็กฉันไปมันก็ยังไม่ได้ไปสำรวจซูมเมรูเลยมึงทำหาอะไรมึงมึงเข้ามาไอเดี ID กูแล้วมึงก็ใช้เพรกูทิ้งไปแล้วมึงก็แล้วมึงก็มาผ่านทรัพยากรกูอัพอาวุธเล่นๆเย่้ยเ,เออดีเนาะแล้วมึงก็ไปแฮกไออดี ID อื่นโอเคอีดอก <c oughs> อเออก,ก็ก็ดีที่มันยังไม่ไปสูมเมรูเพราะว่ากูแบบกูกูจะได้ กูจะได้ไปดูแบบกูจะได้ไปดูเนื้อเรื่องดีๆก็ก็โอเคไม่ลงดันเจนี้ยนในกูด้วยนะเยี่ยมเลยมาเพื่ออะไรวะเ <c oughs> ่าเป็นว่าเออกูไ <c oughs> ม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ในนัสมะนึงกูไปไหนดีมานนี่ก่อนแล้วกันเออตรงนี้เข้าเข้าใกล้เขตแดนซูเมรู้ดีเอ้ย ก่อดแว่ใหม่แป๊บนึงนะอีอีใ่อีใ่สัตว์เลี้ยงเรามันมันน่ามันเอ๊ะมันไปซูเมรูแล้วเหรอเอ้าไปซูเมรูแล้วแต่บแบบว่ายังไม่ได้เปิดเสาแต่แบบไปซูเมรูแล้วอ๋อเก็บไพที่กูแล้วเหรอ ดีเนาะ,ะเดี๋ยวเอาเอาออกไปตอนนี้กูยังไม่อยากมีอะไรโอ้ไม่กอดรู้นึงกูอยู่ไหนเนี่ยทำไมที่นี่มันทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังไงน้องโง่พอดีอ้าพอพอพอข้ามฟางมาทุกอย่างก็ โอ้เสียงนกเสียงกาตอนนี้จัาหิงอยู่ในป่าเอา่อเป็นว่าจบสวยๆตรงนี้แล้วกันป่าเขาลำเนาไพรโอ้ยนี่โอเพลงโอ,อ้อู๋อ้าอู๋อูอ้าอ่เอาเั้เป็นนุดเล่แล้วว้ยตรงนี้สวย มีดอกไม้โอ้สวยยังเหมาะกับการจบคลิปมากๆเลยนนึงนะโอ้แล้วก็แสงยามเช้ามาแล้วดีจังไอตรงนี้อะไรไม่ไม่ใช่จงหลีนี่โอ้อันนี้เทมไม้ มีไงเราประสานกับเทมไม้แล้วเยี่ยมเลยแต่ทำไมพอกูอ๋อไดอาร์ชิเมีรแล้วแล้วทำไมกูมาข้ามข้ามมาฝั่งนี้ทำไมมันมันหมองหมองมัวงเงี้ยอ๋อตอนตอนนี้กูอันอ,อันนี้คือแบบกูอยู่เขตสุเมรุแล้วใช่ไหมโอเคแต่อันนี้สวยมากเอาแค่กูกลังพูดว่าสวยเลยไม่สดใสเลยแย่แป๊บนึงนะขออยู่ที่ดีก่อนอ่า โอ้สงยามชาสวยงามโอ้เพลงเพาะๆหนึ่งทีเดี๋ยวนะไอ,ออไอ้หมดหมดโฟโต้หมดไหนนะเนื้อหมดหมดโฟโต้ไอ้หมดถ่ายรูปมันอยู่ไหนไวะเนี่ยลืมลนะอ๋อเมื่อกีกรกอ้รูปกล้องรูปกล้องรูปกล้องนี่เพลงเพาะๆหนึ่งทีกับแสงยามเช้าสวยงาม ทำหน้านมีความสุขเย้แฮปปี้ไม่มีท่าที่ดีวันนี้หรอลูกเอาเป็นน้องหน้าปกติแล้วกันดูดีละนีซูมใกล้ๆแสงยามเช้าสวยๆันหนึ่งนะจัดกล้องเออนนี้นี่ ตะกร้าทรงคุณค่าเยีย่ยมเยียบร้อยเย่ยมีความสุขละได้ดีขึ้นแฮปปี้คิว่าต้องใช้แบบเวลาน,านานเป็นเดือนเหมือนคนอื่นเขาเยี่ยมเลยไะมีความสุข แล้วก็จบคลิปพ,พร้อมกับแสงยามรุ่งอรุณแต่ตอนนี้จะกลางวันละ <c oughs> กับน้องรูมีนสวยๆของเรา